คำเตือนเรื่องราวในวันนี้อาจไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังกินข้าวหรือว่ารับประทานของอะไรอร่อยอยู่ก็ได้ดังนั้นถ้าใครรู้ว่ากำลังกินของอะไรพวกนี้อยู่นะครับก็ไปกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังกันก็ได้นะ คำว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่โลกเราเคยมีมานะครับก็คงจะเป็นคำพูดซึ่งไม่เกินจริงอะไรไปนะเพราะแบบเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของสัตว์ชนิดไหนนอกจากมนุษย์โลกเราไหมครับที่จะสามารถคิดค้นเครื่องมือทรมานแล้วก็มากระทำกับเพื่อนร่วมสปีชีส์ของตนเองได้มันก็คงไม่มีใช่ไหมฮะ แต่ก็นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ทำให้แอดเนี่ยได้สนใจเรื่องราวเหล่านี้มากเลยคือไม่ใช่ว่าสนใจในเรื่องราวของความโหดเหี้ยมนะครับแต่สนใจในเรื่องราวของความสร้างสรรค์ของเครื่องทรมานแต่ละชนิดครับที่แบบ มันคิดไปได้ยังไงเนี่ยแล้ววันนี้เองล่ะครับเราก็กลับมากันอีกแล้วกับซีรีส์ทรมานสุดๆฮะซีรีส์ที่ในแต่ละครั้งซึ่งแอดเล่าเนี่ยแอดก็จะพยายามหาเอาวิธีทรมานแล้วก็เครื่องทรมานแบบที่เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะยังไม่เคยได้ยินกันมาก่อนมาเล่าให้ฟังกันนะครับมาเอาใจใส่ดักๆกันว่างั้นเถอะดังนั้นเองเราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับโดยแอดจะขอเริ่มต้นจากเครื่องทรมานอันหนึ่งที่ตอนแรกฟังแล้วก็เหมือนกับมันจะธรรมดามากเลยแต่พอไปอ่านดูรายละเอียดแล้ว มันไม่ธรรมดาเลยนะครับนั่นก็คือ Sweden Trunk หรือว่าเครื่องดื่มแบบสวีเดนครับที่ตอนแรกซึ่งแอดไปอ่านมันมาเนี่ยก็คิดว่าโอ้ยไอการทรมานนี่มันคงจะเป็นการทรมานแบบ water torture หรือว่าการทรมานแบบใช้น้ำเหมือนธรรมดาทั่วไปแน่เลยแต่โอ้ my พอไปอ่านลึกๆแล้วนะครับกลับพบว่ามันเป็นการทรมานอะไรที่วิปริตมากกว่านั้นครับ คือไม่เคยคิดเลยว่าคนจากชาติอะไรที่มันดูรักสงบอย่างสวีเดนนะครับเขาจะมีการคิดอะไรแบบนี้ได้เออคือจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะเป็นชาติที่รักสงบมากหรอกเพราะบรรพบุรุษเขาเนี่ยก็เป็นถึงกับไวกิ้งเลยนะ โดยไอ้วิธีการทรมานที่เรียกว่าเครื่องดื่มแบบสวีเดนเนี่ยนะครับมันก็ได้รับการพัฒนามาจากการทรมานสุดฮิตอันหนึ่งที่ได้ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในยุโรปยุคกลางเพื่อเค้นข้อมูลมาจากนักโทษนี่แหละนั่นก็คือการทรมานน้ำนั่นแหละครับที่เขาเนี่ยจะจับเหยื่อนะครับมากรอกปากด้วยน้ำนั่นเองซึ่งวิธีการกรอกมันก็จะมีหลายแบบมากเลยตั้งแต่การจับให้เหยื่อนะครับมานอนหงายแล้วก็อ้าปากเพื่อรอรับน้ำเอาไว้จนกระทั่งถึงคนที่พิเรนหน่อยก็อย่างเช่นมีการเอาที่อุดหูอุดจมูกนะครับไปอุดเหยื่อด้วยเพื่อให้เหยื่อเนี่ยได้รับถึงความรู้สึกอึดอัดแบบหายใจไม่ออกอย่างเต็มที่นะครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเอาน้ำปริมาณมากเลยที่บ้างก็เป็นเหยือกบ้างก็เป็นโอ่งว่ากันไปนะมากรอกลงปากเหยื่อครับและเนื่องด้วยว่าของเหลวนะครับมันจะเป็นสสารที่ไม่สามารถถูกบีบอัดตัวอะไรได้เยอะแยะไงพอน้ำเหล่านั้นได้ถูกเทลงไปยังกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ของเหยื่อนะครับมันก็จะไปทำให้ทั้งกระเพาะแล้วก็ลำไส้เนี่ยขยายเหมือนกับลูกโป่งพองที่มันโดนน้ำอัดเข้าไปเลยนะครับและไอ้ความทรมานที่สุดมันก็จะอยู่ในตอนที่น้ำต่างๆเนี่ยมันได้เต็มกระเพาะและได้พุ่งออกมาเนี่ยแหละครับ ก็ให้เพื่อนๆลองนึกถึงตอนที่เรากรดไหลย้อนนะว่ามันจะทรมานขนาดไหนนั่นแหละครับความทรมานของคนที่โดนน้ำกรอกออกไปจนกระทั่งมันพุ่งออกมาจากปากมันก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนอกจากนั้นเองเหยื่อต่างๆนะครับก็จะมีความรู้สึกอึดอัดราวกับว่ากำลังจมน้ำอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยและบางที่นะครับพวกผู้ทรมานเนี่ยก็จะเพิ่มความโหดให้กับการลงโทษขึ้นไปอีกก็คือจะมีการเหยียบท้องหรือว่าหาอะไรมากระทุ้งกระทุ้งท้องเหยื่อแบบให้น้ำเนี่ยมันได้ทะลักออกมาข้างนอกด้วยนะครับแล้วบางที่เนี่ยเขาก็จะเพิ่มความโหดในการทรมานขึ้นไปอีกครับคือจะมีผู้ที่ลงโทษเนี่ยไปกระทืบพุงเหยื่อหรือว่าหาอะไรนะครับมากระทุ้งกระทุ้งท้องของเหยื่อจนทำให้น้ำในนั้นเนี่ยมันแตกทะลักออกมาด้านนอกครับหรือบางทีน้ำมันก็ไปดันพวกตับไตเครื่องในหรือกระบังลมเหยื่อให้พังเลย คือแค่ได้ยินวิธีนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงไม่อยากจะโดนทรมานโดยการใช้น้ำแล้วใช่ไหมครับแต่แต่ว่ามันมีมากไปกว่านั้นอีกครับซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้นในช่วงสงครามสามสิบปีของยุโรปนะครับที่ตอนนั้นทางกองทัพของสวีเดนก็ได้คิดค้นการทรมานอะไรที่มากไปกว่านั้นอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือแทนที่พวกเขาจะใช้น้ำสะอาดธรรมดาในการทรมานใช่ไหมพวกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำสกปรกจากท่อน้ำทิ้งนะครับเอามากรอกปากเหยื่อหรือบางทีนี่ก็เล่นน้ำจากท่อขี้เลยนะครับที่ก็จะมีทั้งของเหลืองของน้ำตาเนี่ยมาเต็มเลยมากรอกเข้าปากของเหยื่อให้ได้อิ่มหนำสำใจกันเลยทีเดียวที่ในเวลาต่อมาไอการทรมานโดยการเครื่องดื่มสวีเดนเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับคือมันเหมือนกับว่าพอมีบุคคลหนึ่งเขาได้จุดประเด็นความสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันก็จะมีพวกคนต่างๆนะครับเขาอยากจะมีความสร้างสรรค์ตามแบบฉบับตัวเองบ้าง นั่นแหละครับพวกทหารสวีเดนเนี่ยก็เลยไปสรรหาพวกของอะไรที่ทั้งแปลกทั้งสกปรกมาเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นซากของสัตว์สิ่งปฏิกูลเอ่ยอ้วกเอ่ยซากหนูตายซากเนื้อเน่าหรือว่าของขึ้นราน้ำหมักป้าเชงอะไรนะครับแล้วแต่ที่เขาจะหากันมาได้เนี่ยมายัดเข้าปากเหยื่อกันหมดเลยละครับที่ครานี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเหยื่อต้องทรมานจากเพียงแค่การอึดอัดราวกับจมน้ำแล้วนะแต่ยังต้องทรมานกับพวกกลิ่นแล้วก็รสชาติอะไรที่มันมีแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มไม่ครบเลยนะโอ้ยเล่าแล้วจะอ้วกเองใครที่กำลังกินข้าวอยู่ก็บอกอีกทีว่าขออภัยด้วยนะครับผม แต่นอกจากนั้นมันยังไม่พอครับคือถ้าหากใครคนไหนได้โดนกรอกของเหลวเข้าไปจนกระทั่งร่างกายได้ปริออกมานะเราก็คงไม่ต้องนึกเลยนะครับว่าไอ้เครื่องในต่างๆที่มันได้โดนปริเนี่ยมันจะโดนเชื้อโรคจากพวกของเหลวสกปรกเนี่ยเข้าไปตามกระแสเลือดขนาดไหนแล้วมันก็จะมีบันทึกของชายหลายๆคนนะครับที่เขาได้รอดออกมาจากการทรมานเนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่รอดในภายหลังครับเพราะว่ามันติดเชื้ออะไรในสายเลือดกันตายตามๆไป คือจากเรื่องที่แอดไปอ่านเจอมาเขาบอกว่ามันมีบางคนนะครับที่เขาหลุดพ้นจากการทรมานนี้มาแต่ก็ต้องมาโดนตัดแข้งตัดขาน่ะเนื่องด้วยว่าไอเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้นะครับมันได้ไปกัดกินอวัยวะบางส่วนของคนคนนั้นจนกระทั่งมันเน่าเฟะไปเลยนะฮะโอ้ my god แต่เดี๋ยวๆเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่านอกจากการที่พวกเขาจะสรรหาสิ่งอะไรแปลกสุดติ่งมากรอกปากกันแล้วเนี่ยบางทีนะครับพวกเขายังมีการเอาของเหลวเหล่านั้นเนี่ยมาต้มให้ร้อนๆก่อนที่จะกรอกลงไปในปากด้วยคือแบบนี่ไส้มันไม่ได้สุกกันระนาวเลยเหรอเนี่ยหรือว่าบางที่ที่แอดไปเห็นมาไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือล้อเล่นนะเขาก็จะมีการหลอมเอาทองหรือว่าโลหะร้อนๆเนี่ยกรอกลงปากเหยื่อเลยนะครับคือแบบนี้ไม่ต้องเรียกว่าการทรมานแล้วมั้งเรียกว่าการฆาตกรรมจะดีกว่าเลยหรือเปล่า ที่ต่อมาเมื่อเรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกเอาไปเล่าต่อๆกันต่อๆกันว่าเนี่ยพวกทหารสวีเดนมันได้โหดอะไรกันขนาดนี้นะครับพวกคนเนี่ยก็เลยได้ตั้งชื่อให้เครื่องดื่มชนิดนี้ว่าสวีเดนทรังหรือว่าเครื่องดื่มแบบสวีเดนกันเลยคือโหดจนกระทั่งต้องเอาชื่อประเทศมาตั้งว่างั้นเถอะและก็เหมือนกับว่าไอการทรมานวิธีนี้นะครับมันจะไม่ได้หายไปไหนในทุกวันนี้ด้วยนะเพราะเหมือนกับว่ามันจะมีข่าวลือนะครับข่าวลือที่บอกว่าตามค่ายปรับทัศนคติอะไรของเมืองจีนซึ่งเขาไปจับชนเผ่ากลุ่มน้อยมาเนี่ย มันก็จะมีการรื้อฟื้นวิธีการทรมานแบบเนี้ยเอามาใช้กับเหยื่ออีกฮะเพียงแต่ว่าจะดัดแปลงให้มันเข้ากับยุคสมัยขึ้นหน่อยก็คือแทนที่ของต่างๆเนี่ยมันจะเป็นของจากท่อคลี่อย่างเดียวใช่ไหมครับบางทีเนี่ยคนทรมานก็จะมีการนำเอาสารเคมีอย่างเช่นพวกน้ำเกลือน้ำยาฟอกขาวแอลกอฮอล์ดีกรีสูงๆหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดส้วมเนี่ยมากรอกปากแทนนะครับหรือบางที่ก็แบบมีอาการเอาพริกหมาล่ามากรอกด้วยนะโอ้ยทำไมคนเราจะสร้างสรรค์อะไรได้ปานนั้นหรือว่าถ้าหากเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งอันนี้แอดจะขอแยกไปเป็นการทรมานอีกอันหนึ่งเลยแล้วกันนั่นก็คือการทรมานข้าวครับซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้วิธีนี้เนี่ยมันได้ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยหน่วยทหารโหดของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละซึ่งไอ้ตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติอะไรที่แบบโหดมากๆเลยที่ตอนแรกนะครับเขาก็จะมีไอเดียเหมือนกับการทรมานน้ำเนี่ยแหละก็คือจะเอาน้ำเนี่ยกรอกปากเหยื่อครับแต่ทว่าก่อนที่เขาจะเอาน้ำกรอกปากเหยื่อเนี่ยทหารญี่ปุ่นนะครับก็จะนำเอาข้าวสารที่มันแห้งๆอ่ะ กรอกลงไปในปากนักโทษก่อนครับให้มันไปกองกองอยู่ในท้องนั่นแหละก่อนที่จะตามลงไปด้วยน้ำนะที่ทีนี้พอน้ำมันไปเจอกับข้าวสารดิบใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็เกิดการดูดน้ำแล้วก็พองขึ้นมาสิครับซึ่งนั่นเองแหละก็จะเป็นเวลาที่นักโทษนะครับสามารถนับถอยหลังความบรรลัยได้เลยฮะเพราะว่านอกจากการที่เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการซึ่งท้องไส้มันได้แบบโดนพองอัดคับแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยยังต้องทรมานกับการท้องอืดด้วยเนื่องจากว่าไอ้ข้าวดิบมันก็ไม่ใช่สิ่งอะไรที่ย่อยได้ง่ายๆใช่ไหมแล้วแบบถูกยัดข้าวสารดิบลงไปเต็มท้องซะขนาดนั้นจะเอายาธาตุน้ำขาวมาสักสิบขวดเนี่ยมันก็ไม่น่าช่วยอาการท้องอืดได้นะครับไม่พอ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีการรายงานอีกว่าบางคนที่เขาโดนเข้าพองแบบจนกระทั่งกระเพาะฉีกจนเป็นแผลเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการติดเชื้อโรคอะไรตามมาอีกด้วยครับเนื่องจากว่าไอ้ข้าวสารที่ทหารญี่ปุ่นไปเอามาเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเป็นข้าวสารสกปรกที่ไม่ได้ล้างอะไรมาจากไหนหรือเปล่าไงคือแบบ ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นชาติญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคือนอกจากจะโหดแล้วเนี่ยญี่ปุ่นจำเป็นจะต้องมีลูกเล่นอะไรแบบที่คนธรรมดาเขาคิดไม่ถึงกันอยู่เยอะแยะเลยนะฮะอย่างเช่นการทรมานต่อมาก็เช่นกันครับที่ก็ว่ากันว่าได้เกิดขึ้นในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองจากทหารญี่ปุ่นอีกเนี่ยแหละ นั่นก็คือการทรมานหน่อไม้ฮะที่อันนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่การจับเอาหน่อไม้มากรอกปากคนให้ลงท้องแล้วนะเราพอๆกับเรื่องการกรอกปากเอาไว้ก่อน แต่ว่ามันจะเป็นการทรมานแบบที่เขาจะเล่นกับกฎของธรรมชาตินะครับคือเล่นกับปรากฏการเติบโตของหน่อไม้สู่ต้นไผ่คืออันนี้ถ้าหากใครยังไม่รู้เนี่ยหน่อไม้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับต้นอ่อนของต้นไผ่นะที่จะมีลักษณะโตโดยการผุดขึ้นมาเป็นช่อแหลมๆจากดินนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆชูช่อแข็งต้นขึ้นไปจนกระทั่งกลายเป็นต้นไผ่ที่แบบแข็งเป๊กเลยนั่นแหละ ที่ไอการทรมานแบบนี้ก็คือเหล่าทหารญี่ปุ่นหลังจากที่เขาจับเหยื่อที่เขาจะทรมานได้แล้วนะครับเขาก็จะเอาเหยื่อเนี่ยมามัดแล้วก็ให้นอนหงายเอาไว้กับป่าของกอไผ่ก่อนครับที่ตอนแรกไอ้พวกนักโทษเหล่านั้นก็คงจะไม่รู้หรอกว่าเนี่ยเอ๊ะโดนจับมามัดไปที่พื้นทำไมก็คงคิดว่ามันจะเป็นการทรมานที่สะดวกสบายที่สุดแล้วมั้งคือแบบแค่โดนจับมายึดกลางพื้นแบบนี้ใช่ไหมแต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละฮะ นักโทษต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีอะไรมาตุงตุงดุนดุนอยู่ที่ข้างหลังเขาแล้วนะครับซึ่งนั่นเองมันก็คือหน่อไผ่อ่อนที่กำลังงอกออกมาจากพื้นดินนั่นเองครับคือทหารญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้แล้วว่าตรงนี้มันจะมีหน่อไผ่งอกใช่ไหมก็เอาเหยื่อมาวางไว้ข้างบนแล้วทีนี้พอนานวันเข้าหน่อไผ่มันงอกขึ้นมาอีกจากที่มันเริ่มดันหลังนักโทษนะครับมันก็แทงเข้าไปในเนื้อแล้วก็โผล่มากลายเป็นต้นไผ่เลยนะโอ้ my god โหดมากแต่ว่าทีนี้เราก็กลับมาสู่เรื่องเครื่องทรมานที่มันเป็นเครื่องชิ้นเป็นอันดีกว่าซึ่งแอดว่ามันก็สร้างสรรค์ไม่แพ้กันเลยแล้วประเด็นคือไอ้เครื่องนี้ที่แอดไปเจอมาเนี่ยมันดันไม่มีชื่อเครื่องทรมานด้วยสิคือบ้างก็บอกว่าไอ้วิธีการทรมานแบบนี้นะครับมันจะได้เคยถูกใช้กับชายคนเดียวบนโลกก็ได้ฮะ นั่นก็คือผู้บ่าวที่มีชื่อว่าจอห์นคอสตัสหรือว่านักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์ผู้หนึ่งนะครับที่ก็ได้มีชีวิตอยู่ช่วงประมาณปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆเนี่ยแหละครับซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวขององค์กรฟรีเมซันหรือว่าอิลูมินาติเกิดขึ้นมาด้วยนะแล้วก็เหมือนกับว่าเฮียจอห์นคนนี้นะครับจะเป็นหนึ่งของคนในองค์กรฟรีเมซันด้วยนะก็เลยทำให้ช่วงที่เขาได้เดินทางมายังโปรตุเกสซึ่งเป็นดินแดนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเป็นส่วนใหญ่เนี่ยคาทอลิกนะครับก็เลยไปจับเฮียจอห์นเนี่ยมาสอบสวนสืบสวนเลยด้วยข้อหาที่แบบเอ๊ะเฮียจอห์นเนี่ยเป็นหนึ่งในคนขององค์กรฟรีเมซันก็จะเป็นสายลับอะไรหรือเปล่า ที่ทางองค์กรจะส่งมาทำลายพระศาสนาหรือบางสื่อก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วเฮียจอนไม่ได้เป็นสายลับเลยหรอกคือองค์กรศาสนาเองนี่แหละที่อยากจะล้วงรู้ความลับครับว่าในองค์กรฟรีเมซันเนี่ยเขามีการทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็เลยได้จับเฮียจอนซึ่งเป็นสมาชิกขององค์กรนะครับมาเค้นเอาความลับนั้นออกมาครับโดยการจับเฮียจอนนะครับเข้าไปขังอยู่ในปราสาทปราสาทหลังหนึ่งในเมืองลิสบอนโปรตุเกสแล้วก็สอบถามคำถามครับซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เขาได้ถามคำถามและเฮียจอนได้ตอบไม่ได้ดั่งใจนะเฮียจอนนะครับก็จะโดนลากตัวไปยังห้องทรมานเพื่อกระทำชำเราเขาครั้งแล้วครั้งเล่าครับจนกว่าเฮียจอนเนี่ยจะยอมปริปากออกมาซึ่งไอการทรมานดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบมากเลยอย่างเช่นครั้งแรกที่เฮียจอนโดนเนี่ยเฮียจอนนะครับก็โดนเอาตัวไปนอนวางบนเตียงโลหะที่มันจะมีลักษณะเป็นตะแกรงตะแกรงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ทรมานนะครับก็จะใช้เชือกเนี่ยสอดผ่านตะแกรงขึ้นมารัดตัวเฮียจอนในแนวขวางหลายๆเส้นนะ แล้วก็ดึงเชือกนั้นเข้าไปจนให้เชือกนะครับมันรัดตัวเฮียจอนกดกับตะแกรงเหล็กได้มีความเจ็บปวดกันเลยทีเดียวซึ่งจากบันทึกที่เฮียจอนเขาได้รอดออกมาแล้วมาเขียนนะครับเขาก็ได้กล่าวว่าไอ้ความแน่นของเชือกเนี่ยมันก็ได้รัดเขาแน่นขนาดที่ว่าเชือกนะครับมัน กดลงไปผ่านผิวหนังผ่านกล้ามเนื้อเขาแล้วก็ไปหยุดลงที่โครงกระดูกนะครับคือถ้าอันนี้ใครนึกภาพเครื่องทรมานไม่ออกก็นึกถึงไอ้เครื่องตัดไข่ต้มที่มันจะเป็นเหมือนกับลวดขึงเป็นสายๆแล้วก็ดึงลงมาแล้วมันจะตัดไข่ต้มให้เป็นซี่ๆประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งอันนี้แอดก็คิดนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเครื่องมันตัดผ่ากล้ามเนื้อได้ขนาดนี้แล้วแบบตับไตไส้พุงของเฮียจอนตอนนั้นมันจะไม่โดนเชือกผ่าไปแล้วเป็นครึ่งนึงเหรอ แต่ก็เอาเป็นว่าเขาก็รอดมาได้แหละครับคือหลังจากที่เขาได้โดนเชือกมันรัดไปจนถึงกระดูกนะเฮียจอนก็เล่าว่าเขานะครับเกือบพิการจนเดินไม่ได้เลยแต่แล้วผู้ทรมานผู้สืบสวนก็ได้นำตัวเขาออกมาจากการทรมานครับแล้วก็ไปขังไว้ในคุกมืดปราสาทกว่าสองเดือนรอจนกระทั่งเหมือนกับบาดแผลของเขานะ่ะมันจะเริ่มสมานตัวครับที่มันสมานตัวเสร็จเฮียจอนก็โดนอีกจับมาแบบสืบสงสืบสวนแล้วพอตอบคำถามแล้วไม่ได้ดังใจนะครับก็โดนลากกลับไปที่ห้องทรมานใต้ดินดังเดิมครับที่เขาเล่าว่ารอบสองเนี่ยมันจะเป็นการทรมานในท่าทางแบบจับเอาตัวเฮียจอนไปมัดให้หลังพิงกับเสาหลักนะครับหลังจากนั้นก็ให้เขากางแขนออกเหมือนกับท่าพระเยซูโดนตรึงกางเขนนี่แหละแต่ว่าบริเวณข้อแขนทั้งสองข้างของเขานะครับมันจะมีเส้นเชือกเนี่ยถูกรั้งอยู่ครับและคนทรมานเนี่ยมันก็จะดึงเชือกให้ผ่านไปยังข้างหลังนะครับดึงจนกระทั่งเฮียจอนเนี่ยได้ยินเสียงกึกออกมานะครับซึ่งนั่นก็คือเสียงของไหล่ของเขานั่นเองที่มันได้หลุดออกไปแล้วครับไม่พอหลังจากที่ไหล่หลุดเสร็จนะครับเฮียจอนผู้นี้เนี่ยก็โดนดึงอุ้งเท้าของเขาอีกที่เขาเล่าว่าความทรมานของตอนนั้นนะครับมันทำให้ตัวเฮียจอนเนี่ยเจ๊กอ้าขนาดเลือดกระโชกออกปากเลยทีเดียวที่เขาก็เล่าว่าไอการทรมานนี้นะครับมันก็ได้ถูกย้ำไปอีกสักประมาณ สองถึงสาม รอบนะก่อนที่เฮียจอนนะครับจะช็อกจนหมดสติและทางผู้ทรมานของเขาเนี่ยก็เลยได้ปล่อยให้ตัวเฮียจอนนะครับถูกกลับไปขังต่อที่เรือนจำแล้วก็จะมีแพทย์อะไรประจำตัวเขามาช่วยรักษาร่างกายของเขาให้กลับไปเป็นดังเดิมนะครับก่อนที่ ในเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนต่อมาเฮียจอนก็จะโดนจับไปทรมานในรอบที่สามอีกแล้วครับในรูปแบบที่ไม่ซ้ำกันคือแบบแหมไอ้คนยุคสมัยก่อนนี่มันก็ว่างจัดเหลือเกินนะคือทำไมมันถึงมีเวลามานั่งคิดเครื่องทรมานอะไรที่แบบไม่ซ้ำกันได้ทุกครั้งแบบนี้ โดยรอบนี้เองนะครับเครื่องทรมานที่เฮียจอนได้เจอเนี่ยเขาก็เล่าว่ามันจะเป็นเหมือนกับรั้วกั้นอะเวลาเขาแข่งกรีฑากันแล้วมีวิ่งข้ามรั้วนะครับจะเป็นรั้วประมาณนั้นที่มันมีขาตั้งสองข้างและมีแผ่นกระดานขวางอยู่ด้านบนหนึ่งอันเพียงแค่ว่ามันจะเป็นรั้วที่แบบสูงไปเท่ากับระดับของไหล่คนนะครับซึ่งนั่นก็เพราะว่าเขาน่ะจะจับเอาตัวเฮียจอนนะครับเอาหลังไปพิงแล้วก็ให้กางแขนเหมือนพระเยซูอีกแล้วครับแนบกับตัวไม้เอาไว้ซึ่งสองข้างตัวไม้นั้นนะครับมันก็จะมีรูที่เขาจะเอาไว้ใช้สอดโซ่ผ่านจากรูหนึ่งนะครับพาดไปอีกสู่อีกรูหนึ่งแล้วก็ดึงกลับไปยังเครื่องหมุนรอกที่อยู่ด้านหลัง เพราะว่าวิธีการทำงานของเจ้าเครื่องทรมานนี้นะครับก็คือเขาจะเอาตัวคุณจรน่ะไปหันหลังให้ชนกับแผ่นกระดานแล้วก็ทำท่ากางแขนในลักษณะของพระเยซูโดนตรึงอีกแล้วครับ ที่ทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะมีโซ่ครับมัดคล้องผ่านที่คล้องข้อมือของเขาไปทับเฮียจรในลักษณะที่แบบเชือกพาดตรงอกนะครับซึ่งเมื่อเตรียมการอะไรเสร็จแล้วทางคนทรมานเนี่ยก็จะสั่งให้คนงานที่อยู่ด้านหลังนะครับดึงรอกให้หมุนหมุนหมุนที่พอดึงเสร็จเนี่ยโซ่นะครับมันก็จะไปตรึงแขนเฮียจรในลักษณะสองข้างที่ถูกดึงออกจากกันนะครับแต่เท่านั้นไม่พอด้วยความที่ว่าโซ่เนี่ยมันไปพาดทับหน้าอกของเฮียจรใช่ไหมเวลาที่ตัวโซ่มันถูกขึงตึงขึ้นเรื่อยๆโซ่นะครับมันก็จะไปกดทับทั้งบริเวณปอดแล้วก็บริเวณซี่โครงของเฮียจรด้วยที่มาดึงไปสักพักนะครับมันก็มีเสียงเปาะดังขึ้นมาอีกแล้วครับที่คานี้เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงของกระดูกซี่โครงเฮียจรฮะที่ได้โดนกดจนหักแต่ถ้าว่าถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บปวดปานใดก็ตามนะครับเฮียจรก็บอกว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่สามารถกรีดร้องออกมาได้เลยเพราะว่าไอ้เส้นโซ่ที่มันทับอยู่บริเวณปอดของเขาเนี่ยมันกดทับแน่นจนกระทั่งปอดของเฮียจรน่ะไม่สามารถสูดอากาศเข้าไปแล้วก็เปล่งเสียงกรีดร้องออกมาได้นะครับหรือแม้กระทั่งแค่เขาจะหายใจเนี่ยเฮียจรยังรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะจมน้ำอยู่เลยครับที่เมื่อหลังจากการทรมานนี้เสร็จสิ้นลงนะครับเฮียจรของเราก็โดนถูกกลับไปขังในคุกใต้ดินอีกเช่นเคยครับเพื่อจะให้รักษาตัวโดยที่เขาเล่าว่าไอ้ความเจ็บปวดจากการทรมานครั้งนี้นะครับมันก็คือทำให้เฮียจรนะไม่สามารถยกแขนขึ้นลงได้เลยอีกประมาณถึง สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเวลาที่เขาจะกินข้าวเนื่องจากว่าแขนเขาใช้ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลยต้องไปนอนกิ้งเกือกกับพื้นแล้วก็ใช้หน้านะครับพุ้ยข้าวราวกับสุดอกก็ไม่ปานเลยซึ่งในระหว่างที่เฮียจอนกำลังคิดว่าแล้วไอ้การทรมานรอบต่อไปเขาจะต้องเจอกับเครื่องมืออะไรที่สุดสร้างสรรค์อีกนะครับก็เหมือนกับว่าพระเจ้าจะทรงมีตาฮะคือในตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับจะมีราชทูตอะไรจากดินแดนที่เฮียจอนเขาอยู่เนี่ยมาเจรจาต่อรองจนในที่สุดนะครับเฮียจอนก็สามารถหลุดออกจากคุกได้แล้วก็กลับไปที่ประเทศของเขาเองครับ ซึ่งเมื่อเขาถึงประเทศของตัวเองเท่านั้นแหละเฮียจอนนะครับก็ไม่รีรอเลยที่จะเริ่มเขียนหนังสือบอกเล่าเกี่ยวกับการทรมานซึ่งเขาได้ไปประสบมาในคุกโปรตุเกสครั้งนี้ให้เราได้มาเอาเล่าต่อๆกันเนี่ยแหละครับที่ถ้าหากใครยังชอบเรื่องราวของการทรมานยุคโบราณแปลกๆอะไรแบบนี้อีกนะครับแอดก็ได้มีทำเอาไว้อีกเพียบเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับหรือจะพิมพ์เพียงแค่แฮชแท็กทรมานสุดๆแล้วก็ FNDiary ต่อตามหลังก็ได้นั่นแหละมีขึ้นมาเพียบเลยสามารถไปกดฟังกันได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครมี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย